มีเครื่องเทปอยู่ข้างล่างใช่ไหมนี่เราต้องเฮ้ยเหี้ย
A murderer?
อ้าวอีโซฟีมึงมันอีฆาตกร อีดอก อีนี่เลี้ยงเสียเขาอุ้ย
ไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
Sophie, is that you?
หนูฟังไม่ออกสักคำอะพี่
โอ้ยไม่น่าใช่อ่ะ ไม่น่าใช่มึงหรอกจริงๆ
Is that a dead?
เฮ้ย
Oh my god.
เฮ้ย <coughs> กูหลบมุมละ
ฮือกูกลัว พี่จู
<laughs> เฮ้ย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อชีฟองค่ะ
หลอดไฟมันแตกเนี่ยมึงทำอะไรมึงเนี่ยอีโซฟีเดี๋ยวก่อนเฮ้ย <coughs> โอเคไม่มีไฟชงไฟฉายกูเลยใช่ไหมอ้าวอีโซฟีให้กูตามหาโซฟีใช่ไหมได้อุ้ยมึงเห็นไหม
กูขี้กลัว
มึงเห็นไหมเมื่อกี้มึงเห็นไหม
ไม่คะ
อุ้ย
เอาใหม่ เห็นคะ
ไปไหนแล้ววะอันแน่อยู่ในนี้ไหมนะอยู่ไหนเอ่ยอ้าวอยู่นี่ไงใช่หรือเปล่าอ้าวนั่งทำอะไรคนเดียว <laughs> สวัสดี <laughs> สวัสดีครับ
Sophie? Is that you?
โอ้
เอาแล้วไง
โอ้ย
Something is not right. This wasn't Sophie.
เดินไปจุบ
มาอยู่ด้วยกันอ๋อนี่ไงเทปเฮ้ยเมื่อกี้มันมีเครื่องเทปอยู่ข้างล่างใช่ไหมนี่เราต้องเฮ้ยเหี้ย